กับคู่ใจ กับหวานใจค่ะ แล้วทำไมมันมีแต่เพลงอกหักวะเนี่ย ออนซอนมากค่ะ
เอาเพลงพี่แอนเลยครับพี่ โอเคเหรอว่า อุ้ยผิวดีมาก โอเคครับมา สามนั่นแหละครับอย่างเงี้ยท่านั่นแหละครับพี่บอยสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งเอาเลยกดคอเนี่ยอ่ะครับสวยสวยสวยเอามือขวาจะเป็นอย่างเงี้ยครับมือขวา โอเคโชว์นาฬิกาเราโอเคครับสามสองหนึ่งขออนุญาต close up ครับ three two one สายตามองต่ำลงนิดนึงนะครับขึ้นนะขึ้นนิดนึงโอเคสามสองหนึ่งขอมือซ้ายพี่บอยขึ้นมาก่ายหน้าผากนิดนึงครับ อ่าได้ครับได้โอเคครับ three two one อีกนิดนึงสามสองหนึ่ง โอเคคราวนี้ขอละแว่นโอเค สวยมากครับ
แม่
ออกอะไรออก
จะจัดส่งไปพร้อมกับ สินค้าเลยค่ะ ขออนุญาตโชว์เล็บหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมา
สั้นๆเลยค่ะ
หนึ่งอีกรูปหนึ่งครับมองเข้าผมนะสามสองหนึ่งโอเคครับเปลี่ยนเพจครับ
ทีมงานของ Coral Rich นะครับ
โอ้ อุ๊ย
โอ้ย
อันนี้เจ้าของแบรนด์นะฮะ
อุ๊บ
โห
อุ๊บค่ะ
แล้วก็ทำด้วยแบบว่า
เจ้าของผลิตภัณฑ์กับ กับคู่ใจ กับหวานใจค่ะ
แล้วทำไมมันมีแต่เพลงอกหักวะเนี่ย
ออนซอนมากค่ะ
เอาเพลงพี่แอนเลยครับพี่
เลย
โอเคเหรอว่า อุ้ยผิวดีมาก โอเคครับมาสามนั่นแหละครับอย่างเงี้ยท่านั่นแหละครับพี่บอยสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งเอาเลยกดคอเนี่ยอ่ะครับสวยสวยสวยเอามือขวาจะเป็นอย่างเงี้ยครับมือขวา โอเคโชว์นาฬิกาเราโอเคครับสามสอง